ผู้ใดสิไปส่งก่อนบัดนี้
คอยเนี่ยแล้วสิไปส่ง
โอ้ยเพิ่นก็เลยหูเบิดนั่นล่ะทุก
แบบว่าแบบว่าเจ้าเห็นมันแหล่หันนะเจ้าคิดได้ขี้เดียดนะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆแล้วเห็นสาวว่าลำแหล่
แบบว่าบอกว่าเจ้าน่ะไหมแบบว่าข่อยขาวแห้งสินะจะเลยมักข่อยสินะ
โอ้
โอ้ย
คนแหล่มากันบ่ได้สบอ หัว
มาเฮากับแอฟริกาเฮา
หมู่คือว่าบ่ม่วนในมื้อนี้
เส้นทางเพิ่นให้เฮาอยู่ทัก สำนี โชคดีเด้อลา ที่เจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่าหักมันไปบ่ได้ สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ห่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสียเจ้าไปต้องสละคำว่าตลอดไป อายยอมให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่ หักเพิ่นสา เด้อนางมือดีเบิดหน้าที่ของอายส่งทางยังใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอาย
คนหูจักกันซื้อๆอาจจะบ่ต้องตกใจ
เคลียร์กันเอาเองเด้อ
แน่มึงก็ฮู้แล้วล่ะ
หูอีหยัง
บ่น้องมีใจให้เขาเด้น
มีใจใสกับแค่คนเคยหูจักกันซื้อๆแมว
ตาสมตาหวานใส่กัน
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ยังบ่ได้ตียังบ่ได้ตีใจเย็นใจเย็น
ตี ใส่มาเลย จระเข้ฟาดหาง
ฝน
บอกคุยน้ำแล้วงี่เง่า
ฝนเครียดกับไอ้จังซี่ เป็นยังก็เป็นจังซี่
บุญที่ห่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสียเจ้าไปต้องสละคำว่าตลอดไป อายยอม ให้จำอายในนามผู้มาส่งทาง
ผู้บ่าวเก่าแหล่หลายเลยป่าถิ่ม
ผู้ให้เนาะ
มักแบบเกาหลี
ได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวที่บอกคือต่อไปหลายกว่านั้นให้
เอ้ยอย่าไปเอาของไปไปนะไอ อาจจะพาไปซื้อโทรทัศน์ไหมโอ้โทรศัพท์ไหม
เอาแบบข้อขาวเด้อ
เจ้าพอทา
แหล่ๆนะทุบทิมโลด
ง ใหม่หักเพิ่นสาเด้
อย่าผ้าคอย
อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่
โอ้ยมันบดีไปใส่เลยฝน
กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอา
เจ้าอย่ามาหาเรื่องผู้บ่าวใหม่
ย
เป็นยังไงจัง
คนไหน
ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียง
ซี่
ยังยัง
ข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพ่อทาง
ยังยังยัง
ใหม่ หักกันสะอาดเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอาย
ผู้บ่าว
ส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวหนูซอยเองใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อีเพจมึงมึงเกี่ยวอย่างกันอยู่นี่
อันเดียว
ว่ามันคิ้วสีติ
เจ้าผู้ที่เจ้าตรงตีนั่นคือ ไอ้หำแหล่
เอาบ่
โมเมนไอ้เกาหลี
เอาบ่
คนละคน
ท่านลินพิษเรียงกันตี
จ้าคอยเลือกผู้นี้
มึงบริซอยกูเลย
เอา
มึงก็เสริมก็ต่ำกูแท้
จะบ่เป็นตัวโกงตี
ฮะ
บ่เป็นตัวโกงตี
กูเป็นพระเอกมึงจะเสริมจะต่ำกูปานนั้น
เอาไพ่
ว่า
บ่แม่นกูบอกมันไพ่ตีไพ่มัน
ฮะ มึงตีกู
ขอโทษขอโทษจบไปเพลงเข้าน่ะ
ที่มัน
โอ้ยให้แม่ละพระเอกนั่น
โอ้ย เอาวะ
ไปลูกเถอะ รีสอร์ทจิปิดก่อน
บ่แม่นอา
ผู้ให้มึงสิเหรอมึงเหรอผู้ให้
ย
เมื่อใดข่าวให้จังมาคบกันเด้อ
ไปเลยนะพวกสูนะ พวกอัปรี
โอ้
พวกเจ้าสู้หลายใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องเสียใจดอกลา
ไป โอ้ ยกูมาสู้ให้นักร้องเลย
ยังมีเอี่ยอยู่ผู้หนึ่ง
โอ้ย
ไป
และแล้วเขาก็ได้กัน
ลงไปขาของก็จะได้บวก
เดี๋ยว
ฮะ
พวกสู
เคลียร์ประเด็นก่อนเคลียร์ประเด็นก่อน